สวัสดีครับ สหธรรมิกญาติธรรมท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ หลังจากที่ หวยรัฐบาลในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมผ่านไป นะครับ แหม019 กับ 56 เป็นไปตามคาดนะครับหวยเลขสถิติเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างมี 1 ก็มี 5 ก็มีแต่ในสถิติงวดนี้นะครับเดี๋ยวในงวดนี้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมจะพูดถึง เลขสถิติหวยออกวันอังคารตรงกับ วันที่ 16 พฤษภาคม จำเพาะเจาะจงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนะครับว่า ก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยพูดไว้แล้วว่า เลขสถิติหวยออกวันที่ 2 พฤษภาคม เด่น 5 ซึ่ง 5 เนี่ยมาบ่อยครั้งมาก ทำให้โอกาสเนี่ยมันมีสูงที่ 5 จะมา และก็เป็นไปตามคาดครับ
ในรอบ 20 ปีมันจะมีอยู่ 2 งวดนะครับก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคมปี 49 แล้วก็ 60 สังเกตไหมครับว่า สังเกตไหมครับ ปี 49 เนี่ย เลขไหนมาฮะ มาเลขตัวเลข 5 นะครับ 5 มา 5 มา เห็นไหม 5 เนี่ยจะมา 2 งวด ตรงกับวันอังคารนะครับ ไม่รู้ว่าจะเด่น 5 หรือเปล่างวดนี้จะมา 5 หรือเปล่าแต่ ถ้ามาอย่างนี้ถ้าเป็นไปตามโผเป็นไปตามเลขสถิติ 5 เด่น
นั่นคือส่วนที่ผมได้พูดคุย ก่อนหวยออกวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ เลขสติงวดนี้นะครับ มันเป็นตัวเดิม ทำไมถึงบอกว่าตัวเดิมเพราะว่างวดวันที่ 16 กับวันที่ 2 หรือวันที่ 2 พฤษภาคมกับวันที่ 16 พฤษภาคมนั้น มันวันเดียวกัน นะครับมันวันอังคารซึ่งมันชน2 ครั้ง 2 ปี นะ2 ครั้ง 2 ปีเนี่ยคือปี 49 นะปี 49 วันที่ ปี 49 วันที่ 2 พฤษภาคมและวันที่ 16 พฤษภาคมและปี 60 พฤษภาคมนะครับวันที่2พฤษภาคมและวันที่16พฤษภาคมเห็นไหมครับวันที่2พฤษภาคมบอกไปแล้ว เด่น5มันก็มาจริงๆนะครับ ทีนี้ ซึ่งไอ้ตัวเด่น5เนี่ยที่มันมาเนี่ยมันมาตัวเดิมนะครับนะมันมาตัวเดิมคือมันมา56ล่างซึ่งหวยออกวันที่2พฤษภาคมปี60นั้นนะครับมันออก008 656เลขท้าย2ตัวคือ35ซึ่งปีนี้นะครับปีพ.ศ. 2566 2พฤษภาคมงวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันออก56ล่าง มันเอาบนไปออกล่างเท่านั้นเอง เดี๋ยวไล่เลียงวันที่16นะครับพฤษภาคมในปี66นี้ว่าจะเด่นตัวไหน ตัวไหนที่น่าลงทุนถ้าดูพฤติกรรมของงวดวันที่16ปีพ.ศ. 2549ครับ ปีพ.ศ. 2549บนออก100344 344บนครับส่วนล่างก็คือ71ล่างคือ71นะครับในส่วนของวันที่16พฤษภาคมปี60วันอังคารตรงกับวันอังคารด้วยนะครับ454 891เลขล่าง53มาดูว่า ถ้า งวดวันที่16พฤษภาคมนี้ ในรอบ20ปีนะครับมันมีแค่2งวดคือปี49กับ60ตัวนี้ นะครับ344กับ71แล้วก็891กับ53ถ้า ไล่เลียง ถ้ามันเป็นไปตามที่เรา วิเคราะห์กันหรือพฤติกรรมของเขามันน่าจะมาตัวไหนระหว่าง 4471 91 53เราจะเห็นว่าตัวไหนนะฮะที่มาบ่อย เลข1ใช่ไหมครับ เลข1มาบ่อย มา2ครั้ง คือปี49 71 71มันมา60มันมาบนคือ8 9 1 9 1 1มาบน เห็นไหม มาบนนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของเลข1ในงวดนี้ เราให้เด่นนะครับในพฤติกรรมในการวิเคราะห์ในครั้งนี้ผมไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกอะไร แต่ดูพฤติกรรมของเขา ใน2ปีนี้นะครับจำเพาะเจาะจงหวยออกวันอังคารตรงกับ วันที่16พฤษภาคม จำเพาะเจาะจงพูดกันย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น1เนี่ยจะเป็นตัวเด่น งวดที่ผ่านมาเด่น5ใช่ไหมครับงวดนี้ น่าจะเป็นเด่น1ใช้คำว่าน่าจะนะครับเป็นเด่น1นะครับ คือมันมา2ครั้ง อ้าว ไม่รู้นะครับ ว่าจะมาหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเราดูนะครับ ถ้าจะเอาตัวเดิม มันออกตัวเดิมงวดที่ผ่านมามันออกตัวเดิม9119ออกปี60ใช่ไหมแล้วปี60เนี่ย วันที่16นะครับแล้ว6ปี วันที่2ปี60เนี่ย56มันออกตัวเดิมครับ ไล่เรียงกันแต่นี้ถ้าใครจะเอาตัวเดิมนะ ถ้าใครจะเอาตัวเดิม มีดังนี้นะครับ เอาไปตัดเล่นเอานะครับ คือมี27ครับ27 44นะครับ แล้ว35มี35มี54ครับ56ครับ54 56นะครับ แล้วมีตัวไหนอีกล่ะ56 35แล้วนะครับ53 53 35มันตัวเดิมนะครับตัวเดียวกันตัดออกเลยมันตัวเดียวกันแล้วมี71ครับ71นะครับ71 71แล้ว91ครับ ทบทวนนะครับถ้าใครอยากเล่นตัวเดิม ผมเอาวันที่2พฤษภาคม แล้วก็วันที่16พฤษภาคมด้วยซึ่งตรงกับวันอังคารจำเพาะเจาะจงนะครับในรอบ20ปีมีแค่นี้นะครับเอาถ้าตัวเดิมนะครับถ้าตัวเดิมก็คือ27นะครับ41 36 54 56 71และ91มีทั้งหมดทั้งมวล1 2 3 4 5 6 7มี7คู่ด้วยกัน มี7คู่ด้วยกันใคร ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับตัดเล่นเอาในส่วนของ91เนี่ย คิดว่า ถ้ามันไม่มาก็ตัดออกในส่วนของเลข56เนี่ย56มันออกไปแล้วนะครับตัดออกได้เลยก็จะเหลือ1 2 3 4 5 5คู่ด้วยกันตัด91กับ56ออกเหลือ5คู่ไปกลับได้นะครับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ เป็นไปได้ไหม ตัวเดิมจะมาอีกครั้ง ตัวเดิมจะมาอีกครั้งแต่ถ้านะ มันมาตัวเดิมมาอีกครั้งเนี่ย1มันถ้ามัน1มันมา ถ้า1มานะครับถ้า1มา 41 91 4191 ถ้าใครคิดว่า1ไม่มาตัวไหนจะมาแทนนะครับผมเคยพูดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเลข5ก็ดีเลข7ก็ดีใช่ไหมครับ ก็ 53 35 45 54อันนี้ถ้าใครคิดว่า5มาในส่วนของ7นะครับก็มีแค่2ตัวเหมือนกัน27กับ71ใช่ไหม27กับ71ครับพี่ อันนี้แบบ มาเป็นแนวทางนะครับมาเป็นแนวทางในส่วนของ หวยวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับ เฉพาะเจาะจงเราเหลือแค่นี้ สรุปนะครับก็คือ หวยออกวันที่16ตรงกับวันอังคาร ผมจำเพาะเจาะจงมาให้มาแล้วในงวดที่ผ่านมาบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวเดิม หวยออกวันอังคารตรงกับวันที่16พฤษภาคมเลขเด่นที่มาบ่อยที่สุดก็คือเลข1นะครับ เลข1ในส่วนของ ตัวเลข ที่รวบรวมไว้ ที่ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเลขตัวไหนก็คือ2 2 7 4 1 3 5 5 4 5 6 7 1 9 1ในส่วนชุดนี้นะครับตัดออกตัวออกที่ออกไปแล้วก็คือ56กับ91ตัดออกเหลืออยู่แค่5คู่เท่านั้นก็คือ2 7 4 1 3 5 5 4และ71เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางในการลงทุน ผมก็ไม่รู้เนาะหวยจะออกอะไร นะครับคงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับใต้คลิปนี้นะครับว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยทั้ง YouTube และก็ทาง Facebook ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ